เด้อครับ กินข้าวนำกันมื้อนี้ได้ไข่ปลาทอดจ้ะพี่น้อง สั่งมาจากแอปต๊อกต๊อก ป๊าด ไข่ปลาทอด อื้อหือ ยั่วๆ กินกับตำบักถั่วจ้ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจก็ไปกดสั่งได้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงตะกร้าสีแดงนะครับ กินกับตำถั่วแซ่บๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆ ติ๊บใหญ่เพิ่นว่า ข้าวเหนียวติ๊บน้อย เออ แซ่บๆ กันเด้อ ทุกคน ไข่ปลาทอดพร้อมทานนะ ไข่ปลาทอดพร้อมทาน อันเนี้ยเขาทอดสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับ มีแต่เราเอาไป <coughs> เข้าหม้ออบลมร้อนหรือว่าไมโครเวฟก็ได้ อร่อยมันไม่คาวนะครับทุกคน